เคเล่นเคเล่นดู ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์
ดูเป็ดเป็ดเดินไปเดินมา
เป็ดเต้นเป็ดเป็ดเต้น
ใจท่าเต้นไม่มี
มึงต้องทำใจ
โอ้โห
มาแล้ว
แล้ว
โอ้เมย์ซื้อของด้วยว่ะ
แล้วดวงตานี่คืออะไรไหนซื้อของไหน
ใช่ครับผม ผมซื้อ ผมซื้อทุกคนนี่มีไฟฉายด้วยนะพี่
ไปละ
มีไฟฉาย
ไว้ประพัดเป็นคนเก็บแล้วลูกกูวิ่งวิ่งยาว
ฉาย ผมมียาด้วยผมวิ่งไวสุดในกลุ่มอ่ะผมบอกเลยถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวทำให้ดู
อ๋อตรงนี้ต้องหมอบเหรอ
พี่ผมไปแล้วนะ
ๆใจเย็นใจเย็นใจเย็นน้อง
เกี่ยว
เราจะปล่อย
เร็วโอเค
เราจะปล่อยเราจะไม่ปล่อยเบียร์ทุกอย่างด้วยเราไม่ต้องบอกมันทุกอย่าง
ทำไมอ่ะบอกดิ เฮ้ยอะไรอ่ะเมื่อกี้มีปุ่มมีอะไรกดอะ
เอางี้ ถ้ามึงเห็นไฟคลิปเมื่อไหร่อ่ะมึงแอบในตู้ทันทีนะเว้ยแล้วอย่าแอบในตู้นานรอมันไปแล้วค่อยนี่ กูรู้แค่นี้
เดียวเป้ให้มันสิเป้เราคือฟ้าแตก
jump scare แรงวะเนี่ย
สุด แล้วมึงยังไม่ได้เปิดเสียงเลยว่ะ เออ
ไอ้เอ้ยอะไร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 
เข้าประตูวะ
เอ้ย
อะไร
มอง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 หน่อยมองนิดนึงมองนิดนึง
เชี่ยแล้วประพัดห้องมืด สว่างแล้ว
แต่ว่า
เฮ้ยรอกูด้วยดิเฮ้ย
เร็วไม่เสร็จนะเฉย
เฮ้ยอะไร เฮ้ย
ไม่มีไม่มีอะไรไม่มีอะไรกูผิดกูผิด
แล้วมึงดูมันแอบกันสองตู้แล้วกูจะแอบตรงไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ย กูตกใจหมดเลยอะไรวะ
มืดที่ กดไฟฉายก็หน่อยแล้วกันนะ
เฮ้ยพวกมึงเอาไฟฉายไปตรงไหนอะเฮ้ยทำไมห้องมันมืดอย่างนี้
มันต้องซื้อมันไม่มีหรอกมันต้องซื้อ
กูต้องซื้อเหรอกี่ Robux วะ
ไม่อะไร
ไหนไหนซ่อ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 น
โอเคแค่ซ่อนซ่อนซ่อน เฮ้ยอะไรอะอะไรอะเฮ้ย เฮ้ย
นี่ไงนี่ไงไม่ใช่เพื่อนเรา
ออกได้หรือยัง
ออกไปแล้วกลัวอะไรนะ ไฟฉายกระจอกกระจอก
เฮ้ยมืดมืดมากเอ้ยไอ้ก้าวอยู่ไหน
ตัดตะ
ไม่รู้แล้วกูไปแล้วกูไปกับประพัดแล้วตอนนี้กูไม่สนใจแล้ว
เอาแล้วกูกูกูอยู่ไหนล่ะเฮ้ย
ลา ลาก่อนเพื่อนลาก่อน
เฮ้ย
เชี่ยนะเดี๋ยวนะ ข้างหน้านี่คืออย่าบอกนะว่า
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงไม่ต้องหากุญแจหรอก เป็นโจรก่อนเป็นโจรเก่า
ไอ้ยี่เป็ดได้ไปแล้ววะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยประตูปิดเองโอ้โอ้โอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
จ้า
เป็ดองศา
โอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะฆ่าเป็ดนะเป็ดตัวนี้เนื้อไม่มีหรอก ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
โอ้ขึ้นหัวขึ้นหัวเลยเออเลยเหี้ยเลย
ไม่ไม่ถ้าพี่อยู่ไกลเพื่อนเกินอ่ะมันจะ warp มาหาเพื่อนเลย
อ๋อ
โอ้
นี่นี่ที่เบียร์ที่เบียร์ที่เบียร์เห็นกุญแจตรงนี้พี่ที่มันต้องไขอ่ะ
เออพี่พี่พี่เห็น
เนี่ยพี่ต้องหากุญแจพี่แต่ผมสามารถผมเป็นโจร
ประพัดไอ้นี่พี่ทำอะไรได้วะ
โจร เรา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอเคโอเคโอเคตอนตุตอนตุเจ้าครับผมนะตอนตุ
เฮ้ยอะไร
ตอนตุ
ตู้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  โอ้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 
มึงรู้ไหมคลิปมันจะมาวะเนี่ย
ออกออกหรือยังอ่ะ
โอ้โหมาที่ด่านนี้อ่ะกูไม่ชอบเลยว่ะ
ไม่ใช่มันยังไม่มาพี่มันต้องมีลูกตาเกินก่อนอันเนี้ยถ้ามันจะมีลูกตาเกินก่อนไม่มีอันนี้ไม่มีไม่มีไม่มี
อ๋อ อันนี้ทำไม่ได้แหละอันนี้แฮปปี้
เมื่อกี้กูเข้าตู้เกือบไม่ทัน
ว่า ทำ ยังอันนั้นให้แสงไม่ให้แสงเฉยมีอะไรให้แสงงู
กูจะอยู่ข้างตู้ไว้เลยนะโอเคไหม
งูงู
กูหลอนกูหลอนจริงๆนะเนี่ย
เด็กย้ายก่อน
เออเริ่มหลอนแล้ว
ถ้าเข้าตู้ไปนะตู้ไม่ครบขึ้นมานะพวกมึง
No no no
ไอ้ยี่หกแยกกันเองนะกูไม่เกี่ยว
แป๊บนะค่อยๆหาของกันเลย
เฮ้ย เฮ้ยห้องเฮ้ยเฮ้ยห้องห้องห้อง
ไอ้เหี้ยห้องนี้ไม่เจอ
ห้องดูไม่สมจริง
เฮ้ย เนี่ย แม่
มีมีสองตู้
มึงดูโซ่เนี่ย
มีสองตู้เท่านั้น <laughs> ต้องมีคนหนึ่งเดสมอลเล่
ไม่มีไม่มีไม่มี
โอ้ไม่มีเออโอ้มีมีออร่านะ
อะไรนะ
อืมอืม
หันหันหลัง ไปหลังไม่เชื่อกันเหรอ
ไอ้เหี้ยเปียตาย
อะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เป็นเป็นเป็นข้อมูล
เอาเอาไม่เป็นไรจะไม่ตายอ่ะ
ต่อดีต่อต่อต่อ
โอเคโอเคไอ้เหี้ยเป็นคนโอเคโอเคโอ้ตัวอะไรวะนะเฮ้ย